ทะเลสาบ natron ดองรักษาอวัยวะภายในของศพที่จะถูกนำมาทำเป็น mummy นะเพราะมันสามารถเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตที่ตกลงไปครับ ให้กลายเป็นหินได้ในทันที สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับรายการฟังก่อนท่องโลก EP ที่ 2 นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกับสถานที่แปลกๆนะครับ อีกสถานที่หนึ่งครับ โดยใน EP 2 กันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกับอะไรกันนั้น ไปดูกันเลยครับ โลกของเรานะครับ เต็มไปด้วยสถานที่ที่แปลกๆมากมายเลยครับท่านผู้ชม โดยบางสถานที่ครับ เราไม่เคยได้เห็นหรือได้ยินมันด้วยซ้ำไปครับท่านผู้ชม วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับ ไปชมกับทะเลสาบที่ถือว่าแปลกมากๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทะเลสาบที่แปลกมหัศจรรย์ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยทีเดียวครับ และก็เป็นแบบนี้ที่เดียวในโลกด้วยครับ ก่อนจะรับฟังครับท่านผู้ชมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สถานที่ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมกันครับ นั่นก็คือ ทะเลสาบ natron นั่นเองครับ ทะเลสาบ natron นะครับ อยู่ที่ประเทศ tanzania ครับท่านผู้ชม เป็นทะเลสาบที่มีสีแดงสดชวนสะดุดตานะครับ ซึ่งความสวยงามนี้ครับ เต็มไปด้วยความอันตรายเป็นอย่างมากครับ เพราะมันสามารถเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตที่ตกลงไปครับ ให้กลายเป็นหินได้ในทันทีนั่นเองครับ ผู้คนนะครับจึงตั้งฉายาให้ทะเลสาบแห่งนี้ครับว่า ทะเลสาบแห่งความตายครับ หรือทะเลสาบเมดูซ่านั่นเองครับ ซึ่งทะเลสาบ natron แห่งนี้แหละครับ เป็นทะเลสาบที่ผมคิดว่าเป็นทะเลสาบเมดูซ่าของจริงเลยนะ โดยสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งที่มีชีวิตครับ ให้กลายเป็นหินได้ครับผมท่านผู้ชม ดังภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ครับ มันเหมือนกับว่าสัตว์ต่างๆที่มายังทะเลสาบแห่งนี้ครับได้โดนคำสาปของทะเลสาบเมดูซ่าครับ จนทำให้พวกมันครับกลายเป็นหินไปยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับ เป็นสัตว์จริงๆครับ และก็แข็งตายไปจริงๆครับผม ไม่ใช่ของปลอมแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ ผมพูดเกริ่นมาสักขนาดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปทำความรู้จักกับทะเลสาบแห่งนี้กันครับผม ทะเลสาบ natron หรือ Lake Natron เป็นหนึ่งในทะเลสาบที่แปลกที่สุดในโลกครับ และชื่อของมันนะครับ ก็เกิดจากการผสมกันระหว่างธรรมชาติครับกับสารเคมีนั่นเองครับ โดยทะเลสาบนี้นะครับ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ tanzania ครับ ติดกับชายแดนประเทศเคนยานั่นเองครับ โดยทะเลสาบแห่งนี้นะครับ เป็นแหล่งรองรับน้ำจากแม่น้ำนะครับของประเทศเคนยาด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังอุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วยน้ำพุร้อนที่มีแร่ธาตุจำนวนมากไหลผ่านด้วยนะครับ ซึ่งลักษณะเด่นของทะเลสาบแห่งนี้ครับก็คือว่าเป็นทะเลสาบที่ตื้นนั่นเองครับ มีความลึกมากที่สุดก็เพียง 3 เมตรครับท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำในทะเลสาบแห่งนี้นะครับ ได้ระเหยไปในอากาศอย่างรวดเร็วนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้มีเกลือและแร่ธาตุ natron ครับสะสมอยู่เป็นจำนวนมากในทะเลสาบนี้นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ น้ำในทะเลสาบครับยังมีความเป็นด่างในปริมาณที่มากทีเดียวเลยครับ ซึ่งมีปริมาณอยู่ในช่วง 9 ถึง 10.5 pH เลยนะครับ ซึ่งมีฤทธิ์ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างกัดกร่อนสูงเลยทีเดียวครับ เช่นเดียวกับแอมโมเนียนะครับ และมีอุณหภูมิสูงประมาณ 60 องศาเซลเซียสครับท่านผู้ชม ด้วยอุณหภูมิที่สูงของทะเลสาบนี้นะครับ จึงทำให้เป็นสาเหตุที่ระเหยเร็วด้วยเช่นกันครับ หลังจากที่น้ำได้ระเหยไปแล้วนะครับ ทะเลสาบ lakenatron แห่งนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มนะครับ สาเหตุก็เพราะว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับ ที่เรียกว่าพวกไฮโลไฟนะครับ หรือไฮโลไฟครับ อ่านออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีพวกไฮโลไฟนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำเค็มจัดนะครับ โดยเฉพาะไซยาไนแบคทีเรียนะครับ ที่สามารถสังเคราะห์แสงได้เช่นเดียวกับพืชนะครับ แต่นอกจากสัตว์พวกนี้แล้วครับ ก็ไม่มีสัตว์ชนิดอื่นใดนะครับที่อาศัยอยู่ในแถบนี้เลยนะครับ มีเพียงนกฟลามิงโก้นะครับที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นหลักครับ ซึ่งถือว่ามีนกฟลามิงโก้อาศัยอยู่ที่นี่จำนวนมากเลยครับ อาจจะเป็นล้านตัวเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งพวกมันนะครับอยู่ได้ด้วยการกินสาหร่ายสไปรูลิน่านะครับที่สีน้ำเงินเขียวนะครับในน้ำทะเลสาบแห่งนี้นะครับ และมักจะมีเม็ดสีแดงที่ติดอยู่ตามสาหร่ายสไปรูลิน่านะครับ จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมนกฟลามิงโก้นะครับถึงมีสีแดงอมชมพูครับ ผมว่ามันก็จริงนะฟลามิงโก้ก็สี แดงๆอมชมพูนะครับท่านผู้ชม แต่เพราะน้ำในที่นี้นะครับในทะเลสาบแห่งนี้เนาะมีความเป็นด่างสูงครับ จึงทำให้เห็นซากนกซากปลานะครับจำนวนมากนะครับ โดยซากสัตว์ที่ตายลงในทะเลสาบแห่งนี้ครับ ทั้งหมดครับจะมีลักษณะที่คล้ายกับถูกแช่แข็งเอาไว้ครับ เพราะร่างของพวกมันนะครับจะแห้งครับและแข็งเหมือนหนังหินเลยทีเดียวครับ สำหรับแร่ธาตุ natron นะครับ อันเป็นชื่อของทะเลสาบแห่งนี้นะครับ จะมีโซเดียมคาร์บอเนตนะครับ และก็โซเดียม ไบคาร์บอเนตนะครับ หรือมีโซเดียมคลอไรด์นะครับ รวมถึงโซเดียมซัลเฟตนะครับ ปนอยู่ในน้ำพวกนี้นะ อย่างเล็กน้อยหรือมากก็ตามแต่นะครับ ซึ่งเป็นแร่ธาตุชนิดเดียวครับ กับที่ คนอียิปต์ครับใช้ในการทำมัมมี่นั่นเองครับท่านผู้ชม ลักษณะทั้งหมดที่กล่าวไปนั้นนะครับ ก็จะไม่พบที่อื่นใดอีกแล้วนะ ไม่มีทะเลสาบใดที่เป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็จะพบได้แต่ที่ lakenatron หรือทะเลสาบ natron เท่านั้นครับ ถึงจะเป็นทะเลสาบที่ออกสีแดงสวยงามอมชมพูนะ แต่คุณสมบัตินี้มันทำให้เราหลอนไปเลยนะท่านผู้ชม ทะเลสาบ natron แห่งนี้นะครับได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าผลงานของ ช่างภาพชาวอังกฤษนะครับ ชื่อว่านิคแบรนด์นะครับ โดยเขาบังเอิญเดินทางครับสำรวจบริเวณรอบทะเลสาบนะครับ เพื่อตั้งใจจะเก็บภาพผิวน้ำที่มีสีสันแปลกตาแบบนี้นะครับ แต่เขากลับพบว่ามีซากสัตว์นะครับที่ตายลงอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ ทั้งนกนะครับฟลามิงโก้ค้างคาวนะครับ หรือว่าสัตว์อื่นๆที่นอนเกลื่อนกลาดอยู่นะครับ ซึ่งมีลักษณะที่เหมือนถูกเกลือห่อหุ้มหรือว่าแข็งนั่นเองครับ ทำให้นี่แหละครับเป็นสาเหตุที่เขาครับ หาสาเหตุแล้วก็มาถ่ายรูปในสถานที่แห่งนี้ครับผม ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ น้ำมีความเป็นด่างสูงครับ ก็เพราะว่าเกลือ natron นั่นเองครับ มีจำนวนมากครับในทะเลสาบแห่งนี้ครับท่านผู้ชม สาเหตุนะครับที่น้ำเป็นสีแดงครับ ก็เพราะว่าเกิดจากแบคทีเรียที่ผมได้พูดไปครับ นั่นก็คือฮาโลไฟต์นะครับกับ ไซยาโนแบคทีเรียนะครับที่ตัวของมันครับมีสีแดงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม และเป็นแบคทีเรียครับที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงครับ ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้มีเกลือ natron ที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงครับ เจ้าสองตัวนี้จึงอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้เยอะนะครับ และเติบโตอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ พอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้นะครับ เป็นทะเลสาบปิดครับท่านผู้ชม ปิดก็คือไม่มีการระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างใดเลยนะ ก็คือไม่มีการระบายออกนั่นเองครับทำให้น้ำในทะเลสาบมีอุณหภูมิสูงถึง 60 องศาเซลเซียสครับ และด้วยอย่างที่ผมว่าไปครับ อุณหภูมิที่สูงมันก็ทำให้มันระเหยเร็วนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โดยอีกอย่างหนึ่งที่จะ เสริมเพิ่มเติมนะครับก็คือชาวอียิปต์โบราณนะครับก็ใช้เกลือ natron เนี่ยแหละครับหรือโซเดียมคาร์บอเนตครับในการดองรักษาอวัยวะภายในของศพที่จะถูกนำมาทำเป็นมัมมี่นั่นเองครับ เพื่อไล่ความชื้นออกจากศพนะครับไม่ให้เน่าเปื่อยนะครับ และกาลเวลากว่า 3,000 ปีครับก็พิสูจน์แล้วว่า วิธีนี้พวกเขาใช้ได้ผลจริงๆครับท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ มารู้จักทะเลสาบ natron กันแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเสริมแต่งกันไงก็สามารถคอมเมนต์อธิบายเพิ่มเติมหรือว่าคอมเมนต์สอดแทรกความรู้เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็พูดถึงทะเลสาบ natron กันแล้วครับสำหรับ EP หน้าผมจะไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ใดนั้น ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เวลาผมลงคลิปจะได้รู้กันนะครับ สำหรับใครที่อยากไปสถานที่แห่งใด หรือว่าอยากให้เล่าเรื่องสถานที่แห่งใดก็แนะนำกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะไปหารวบรวมและนำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผู้ชมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ